น้องจำรัดค่ะ
ตื่นเต้น
เออ
ชื่อจำรัดจีนบางช้างจ้า
จ้า
ก็แต่ก่อนนี้เคย เป็นคนติดเตียงจ้ะ
เป็นคนติดเตียงเนื่องจากว่าเราเป็นอะไรมา
เราเป็น หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็ มี กระดูกเสื่อมอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุด้วยจ้า
ครับ
ก็เลย
มีอาชีพขับรถส่งพนักงานโรงงาน
มา ค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยพอเป็นแล้วมันไม่ได้เป็นระยะ ปีสองปีอย่างเงี้ยจ้ะ มันเป็นมาทั้งหมด10 กว่าปีอะจ้ะ
สะสมมาเรื่อยว่างั้นเถอะ
สะสมมาเรื่อยจ้ะ
อืมอืม
แต่เราตอนที่มันเป็นใหม่ๆมันก็ยังเดินได้อยู่เนาะแต่ว่ามันเดินไม่ดี
อืม อืม
มันก็เดินแบบทรมานแหละใช่
เสียวแป๊บแป๊บแป๊บอะไรประมาณนี้เนาะ
จ้ะก็นึกว่าเราเขาบอกตรงไหนดีก็ไปรักษาหมดทุกที่เลย
อืม อืม เออ
คืออยากหายหมดเงินไปเยอะมาก
เออกินงาดำยี่ห้ออื่นมาด้วย
เฉพาะ จ้ะทุกยอด
ซื้อในทีวีมาด้วย
ใช่เอา
เยอะด้วยเห็นเอาของแถม
จ้าเอาทุกอย่างเลยแหละคืออยากหายมากที่สุดอะ
เออ อืม เอออืมอืม
เพราะว่าเราเห็นว่าลูกอะ เราเป็นมามันอดทนเราคิดว่าเรา จะหายไงคือทนทนหนักเข้าแล้วเรารักษาไปทั่วเนี่ยเราต้องถูกสักที่แล้วก็หายเราก็มีกำลังใจจะสู้ต่อไปเรื่อยคือไปหมดไม่ว่าใครบอกตรงไหนคือป้าจำรัดไปหมดเลยแต่ทีนี้ว่า
อืม อืม
ตอบโจทย์มันไม่ได้
อืม
แล้วก็งาดำเนี่ย เราก็ดูจากทีวีอ่ะกลับมาดูแล้วมีแต่ดาราสวยๆงามๆเนาะเขามาโฆษณาว่าเขาหายจริงเขาการันตีจริงอย่างนั้นเราก็ต้องหายได้สิ
อืม อืม ครับ
เราก็เลยซื้องาดำในทีวีมาเยอะ
อืม
แต่ทีนี้มันไม่ตอบโจทย์จริงๆอย่างที่เขาโฆษณานะ
ครับ
ที่เราได้ เห็นมากระตานะคือไม่เหมือนอย่างที่เขาโฆษณาจ้ะ
อืม
ทีนี้เราก็เลยมาเจอ คนที่เรานอนติดเตียงอยู่นะแล้วทีนี้ลูกเราน่ะก็มาดูเรา
ครับ
ทำงานด้วยวิ่งมาดูแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะหนักเข้ามันติดเตียงไปเลยไงทีนี้เราก็น้อยใจว่าเราเนาะแทนที่จะช่วยลูกก็ดัน
เป็นภาระของลูก
ให้ลูกต้องมาดูแลเราอย่างเงี้ยจ้ะ ลูกก็เข้ามาก็ให้กำลังใจเราตลอดเดี๋ยวก็หายคุณยายวันนี้อยากกินอะไร แบบพิเศษพิเศษไหม ก็เข้ามาอย่างนั้นทุกวันเขาก็เอา ซื้อของมาแล้วก็มาเทใส่ถ้วยเนาะแล้วก็ใส่จานอีกทีนึงเอาเข้ามุ้งให้แม่
อืม
แล้วก็เอาน้ำไปให้แม่แก้วให้แม่อย่างเงี้ยจ้ะเราก็สงสารลูกแล้วตอน นั้นเราก็คิดสั้นอ่ะจ้ะคิดสั้นว่าเอ๊ะ เราแทนจะช่วยลูกก็ดันมาซ้ำเติมลูกเนาะ
อืม
ถ้าเราไม่มีเรา ลูกก็อาจจะ แบบ เขาก็จะมีชีวิตแบบเงินทองเขาจะเก็บได้เยอะกว่านี้เนาะเพราะว่าเราคิดแล้วว่าเราคงไม่หาย เพราะว่ามัน10 กว่าปีมาแล้วเนี่ยมันยืนยันได้ว่ามันไม่น่าจะหายแล้วจาก10 กว่าปีมันจะดีขึ้นมันดันไปติดเตียงอย่างเงี้ยจ้ะเราก็คิดไปเลยเนาะ
อืม
ก็น้อยใจอยู่แต่ก็ แบบเราก็เคยปฏิบัติธรรมมันก็กลัวด้วยแหละกลัวบาปก็กลัวอย่างเงี้ยจ้ะกลัวเป็น
อืม
ไปตกนรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะกลัวจ้ะ
ครับ ครับ
ก็ทีนี้ก็เลยอยู่มาลูกก็ เราก็อยู่อย่างนั้นนะทำชีวิตอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา
ก็คิดว่าไม่น่าจะหายแล้วแหละ
ไม่น่าจะหายก็
จนวันหนึ่ง
ไปทำบุญเขาพาไปทำบุญจ้ะ
อืม
ทีนี้ก็ไปเจอคุณเฉลิมพลนะเนาะเขามาแนะนำว่าเนี่ยให้กินงาดำนะ
อืม อืม
เขากินกันเนี่ยขนาดเขาอายุ70 กว่าขาเขายังไม่เป็นไรเลย
อืม
พอดีขึ้นนะอย่างเงี้ยดีขึ้นแน่นอน
อ่า
เราก็คิดว่าเรากินมาเยอะแล้ว
อ่า
เรารักษามาเยอะแล้ว
อืม
ขนาดในทีวีเขาพูดดีกว่านี้อีกอ่ะ
เออไทยวีก็พูดดีกว่านี้มึง
ใช่
เออ
เขาโฆษณาของเขาดีกว่านี้อีกอ่ะ
เออ
ทำไมเรายังไม่หายเลยอ่ะแล้วอันนี้งาดำแค่กระปุกละ
เออ
หลักร้อยอ่ะ
500 อืม
หลักร้อยอ่ะไม่ใช่ 3,000อย่างเงี้ย
เออ
3,500ก็เคยซื้อมากินแล้วอ่ะจ้ะ
อืม เออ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 
แล้วมันไม่หายมันจะหายไหมแต่ในใจเราก็อยากแบบว่าอยากหายอ่ะยังไงก็ต้องลองจ้ะ
ลองสักหน่อยวะ อืมอืม
ไหนๆเขาบอกแล้วต้องลองจ้ะก็เลยบอกแล้ว
เออ
เอาเข้ามาให้เซ็นสักกระปุกได้ไหมลองดู
ให้มาให้เซ็น แต่ไองาดำที่อื่นนะจ่ายก็เต็มที่แต่ของไทยอมรนะเซ็นก่อนได้ไหมเออ
เพราะว่า เรายังไม่เชื่อ
เออเออเออ
ว่ามันจะหายจริงเพราะว่าราคาเขาไม่ได้สูง
เออ เออดูถูก
จ้าจ้านั่นแหละทีนี้ก็เลยเขาก็เอามาให้จริงๆจ้ะ
อ่ะหลังจากกินไปหนึ่งกระปุกเป็นไง
หนึ่งกระปุกปวดอยู่จ้ะ
ปวดอยู่นะ
ปวดหนักเลย
กินวันละกี่เม็ด
กินวันละ3 เม็ด3 เวลา
มื้อละ3 เม็ดเออมื้อละสามสามสามอืม
จ้ะ 3 เวลาจ้ะ
กระปุกแรกผ่านไปปวดอยู่
จ้ะ
ทีนี้ทำไงต่อ
ทีนี้มันปวดอยู่ทีนี้มันยังไม่ทันหมดกระปุกดีมันเริ่มแล้วเริ่มนอนหลับเราก็ยังไม่รู้ตัวนะ
เออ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  เออเออ เออเออ
เฮ้ยมันคิดอ้าวทำไมเรานอนหลับดีขึ้นแสดงว่าเราเบาปวด
เออเออ
จริงนี่นะ
เออ
ก็เลยบอกว่าเขาเอามาให้อีกสิ
เออทีนี้จ่ายตังค์ไหมรอบนี้จ่ายตังค์ไหม
เนาะ จ้า จ่ายตังค์จ้า
เออรอบนี้จ่ายตังค์นะจ่ายตังค์
ปิดไดมอนด์มาไว้
เออ โอ
จ้า
้
แล้วทีนี้จริงๆเลยของเราพอนี้เราเชื่อมั่นแล้วไง
เออ
ทีนี้เราปิดไดมอนด์แล้วมันดีขึ้นอย่างนี้เราต้องมีโอกาสหายแน่นอน
เออ อืม
ทีนี้พอเรากินไปกินไปพอมันดีขึ้นดีขึ้นทุกวันเราเดินได้ไปทำงานได้ปกติเนาะแต่ทีนี้เราก็มาคิดย้อนหลังว่าถ้าวันนั้นเราคิดสั้นเนาะ
อืม
ลูกเราอะเราจะไม่ได้ช่วยลูกเราอีกแหละตอนนี้ได้ช่วยลูกได้แล้วจ้ะ
โอ้โอ้ เออ
ขอบคุณมาก
แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วนะ ขึ้นตำแหน่ง Executive ไปเรียบร้อยแล้วด้วย โอเค ก่อนนี้ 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 โอ้ จ้า